สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขต เทศบาลนครนครปฐมนะครับหรือว่าตัวเมืองนครปฐมนั่นเอง นะครับกำลังมุ่งหน้าไปทางบ้านโป่ง นะครับไปอำเภอบ้านโป่ง ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะประมาณช่วงทางแยกถ้าเลี้ยวขวาก็ไปเข้าเมืองนครปฐมนะครับแล้วเตรียมต่อไปออกถนนมาลัยแมนได้นะครับทางหลวงหมายเลขสามสองหนึ่ง นะครับ เพิ่งเลยเซ็นทรัลนครปฐมมาหยกๆก็คือตรงนั้นจะเป็นโปรเจกต์ นะครับผมของเซ็นทรัลนครปฐมนะครับ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเข้าเขตอำเภอบ้านโป่งนะครับ อาจจะมีอ่าขยโยกบ้างเล็กๆน้อยๆยังไงขอให้คุณผู้ชมด้วย นี่ครับข้างหน้าครับ ใกล้แล้วนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายครับไปวัดบางแขมครับ
สนามกอล์ฟยูนิแลนด์
ถ้าเซ็นทรัลนครปฐมเสร็จเมื่อไหร่ผมว่ารถติดแน่นอน เพราะว่าอยู่ ตรงถนนเพชรเกษมด้วยนะครับ แล้วมาเขย่าห้างก่อนหน้านี้ที่มีอยู่ตั้งไม่รู้กี่ห้างไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีโลตัสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แมคโครอะไร คนไปเซ็นทรัลเยอะสุดแน่นอน <laughs> ผมว่านะ เดาใจได้เลย นะครับทางซ้ายครับเป็นไทยวัสดุนะครับ ให้เขาไปก่อนเลยครับให้เขาไปก่อนเลยกรุงเทพจอมบึง นะครับ เป็น street view ช่วงแรกนะครับผม นครปฐมต่อกับราชบุรีนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าราชบุรีนะเกือบๆแล้วนะ ยังยังยังอยู่ลำพญานะครับ นครปฐมอยู่ ครับ ข้างหน้าครับมี Global House ด้วยนะครับ Global House ห้าง ขายวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับทรงคล้ายๆกับ Home Pro นะครับ ไทยวัสดุ นะครับ มาแนวเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ Global House นะครับ ตามรถไปจอมบึงมาติดๆเลยนะครับตอนนี้ จอมบึง โค้งแล้วครับ โอ้โห มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ โหสิบล้อ ติดติดกันเลยนะครับติดติดกันเลย บางว่าขาหมู พระธิดาปลาช่อนโอ้โห แล้วก็ปลาเอสโซนะครับอันนี้ ยังมีนะครับยัง ฉ่อยเป็ดย่างนะครับ ซ้ายครับวัดลาดหญ้าแพรก เอาละครับเอาละครับ ใกล้ถึงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าเขตอำเภอบ้านโป่ง เพราะว่าด้านหน้าคือถ้าคุณไปด้านซ้ายไปบ้านโป่งกับกาญจนบุรีแต่ถ้าเกิดไปเป็นราชบุรีตรงเมืองราชบุรีจะเป็นถนนเพชรเกษมถนนหมายเลขสี่แล้วก็ สามสองสามเป็นแสงชูโต นะครับ เหลือหนึ่งกิโลเมตรนะมันยังไม่ใช่เป๊ะๆนะคือค่อยบอกล่วงหน้าว่าเหลืออีกหนึ่งกิโลเมตรอ่า เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่า เอ๊ะนี่ครับทำไมไม่ถึงสักที คุณโทษนะครับทำไมไม่ถึงสักทีอะไรอย่างเงี้ยยังยังยัง เขาบอกล่วงหน้าป้ายเมื่อกี้ก่อนจะถึงครับหนึ่งกิโลเมตร ยังไม่ใช่เป๊ะๆนะบอกไว้ก่อน อ่าเนี่ยครับด้านหน้าครับถึงแล้ว อ่าเข้าเขตอำเภอบ้านโป่งกันนะครับมีสสมุ่งนะคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับสสสองสมัยนะครับเนี่ยมาสักกระเทียมนะก็จะเป็นเขตสุดท้ายเลยนี่ก็ เขาเรียกว่า เข้าบ้านโป่งพอดี อ่าเพราะว่ามีป้ายของของแกติดอยู่ตรงนี้นะครับ ของคุณอัครเดชนะครับอ่ะ โอเคมาครับ ถ้าไปช่องขวาไปตัวเมืองราชบุรีถ้าซ้ายไปเมืองกาญอ่า เรียบร้อยครับแยกกันแล้วนะ ด่ากันแล้วโอ้โหตอนนั้นไปราชบุรีกับเพชรบุรีใช่ข้างล่างข้างล่างนะไปราชบุรีอันเนี้ย ขึ้นมาเนี่ยไปบ้านโป่งกับเมืองกาญ จริงๆไม่ใช่แค่เมืองกาญทีเดียวหรอกครับมันจะมีท่ามะกา ท่าเรือท่าล้อท่าม่วงก่อนด้วยนะครับก่อนจะถึงเมืองกาญ นะครับด้านนี้ครับนี่ครับไป ราชบุรี ด้านนี้ไป บ้านโป่ง ต่อถึงเมืองกาญเลยครับ โอเค street view ช่วงแรกก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เข้าบ้านโป่งแล้วนะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็คุ้มครับบอกเลยยังไงก็ ด้านซ้ายวัดสวยมาก วัดจันทาราม นะครับ นี่ครับเห็นป้ายอยู่นะครับ อำเภอบ้านโป่งเก้ากิโลเมตรตลาดบ้านโป่งเก้ากิโลเมตรสระโกศรีนารายณ์สิบหกกิโลเมตรนะครับ อันนี้อันนี้เขาแทบจะเรียกว่าบรรจุเชื้อเพลิงกันนะ โอ้โห ฟ้าสวยมากๆวันนี้ นะครับบ้านโป่งนะครับคือบ้านโป่ง ข้างหน้าครับ ซ้ายสามห้าสองห้าไปราชบุรีแล้วซ้ายไปราชบุรีตรงไปเป็นเมืองกาญอ่าสามแยกกระจับนะครับ ต่อใช่ต่อไปโพธารามได้นะเพราะว่า อันนี้เป็นหัวเรื่องหัวต่อเลยหมดแล้วบ้านโป่งนี่เขาเรียกว่า เป็นศูนย์กลางของย่านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ติดกับกรุงเทพก็ผ่านนครปฐม พอจะมา ไปกาญจนบุรีก็ไปได้ไปราชบุรีก็ยังพอไปได้นะครับ นี่ครับข้างหน้ามีโลตัสนะครับ อ่ามีบ้านโป่ง มีทางเลือกเยอะมากๆจริงๆ เป็นแบบอำเภอที่แบบเชื่อมกับทุกจังหวัด ได้เลยนะครับได้ถึงสามตัวเมืองเลยนะทั้งนครปฐมราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีครับ เดี๋ยวได้ปิดเบรกนะครับถ้าเลยแยกนี้ไปปิดเบรกก่อน อันนี้คือเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรรีวิวให้คุณได้ดูเพราะว่าเผื่อมีบางคนอาจจะแบบอยู่แบบต่างถิ่นอยู่ทางเหนือทางอีสานทางใต้ นะครับไม่ค่อยได้ มาแวะเวียนในฝั่งภาคตะวันตกภาคตะวันออกหรือว่าภาคกลางหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะได้เห็นเส้นทางไปพร้อมๆกับพร้อมๆกันนะครับ อ่า โอเค นี่ครับ นี่ครับเลยไปแล้ว บายเลยไปแล้วโอเค แยกกระจับนะครับผมโอเคครับปิดเบรกครับ